ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีระบบสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีแจ้งข่าวสารทาง Discord อีกด้วยแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใน Discord นะผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอให้รับชมคลิปให้สนุกครับ เล่มที่11บทที่ 5.3 นะครับตัวโฮเซนก็ได้ถามนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วตัวของโทคิโตะนะครับก็ยังมีสปิริตอยู่ตัวเขาก็บอกนะครับว่าไม่มีอะไร ซึ่งตัวโทคิโตะก็ภูมิใจกับตัวเองนะครับที่ตัวเขาไม่ร้องไห้ต่อหน้ารุ่นน้องแต่นี่ก็เป็นปัญหาในชั้นเรียนเหมือนกันเขาไม่อยากสร้างปัญหาให้กับกลุ่มเพราะเรื่องนี้ตัวริวเอ็นนะครับก็ได้โบกมือไล่ให้ออกไปนะครับซึ่งตัวโฮเซนก็ไม่สนใจและบอกว่าถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นงั้นรุ่นพี่ก็ไปซื้อเครื่องดื่มให้เด็กปีหนึ่งหน่อย พอโทคิโตะได้ยินแบบนั้นตัวเขาก็ตกใจนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้เขาพลาดโอกาสในการโจมตีริวเอ็นริวเอ็นได้ใช้โอกาสนี้นะครับต่อยไปที่ท้องของโทคิโตะและใช้ปลายแขนนะครับกดคอของโทคิโตะไว้แล้วก็แทกเข้ากับกำแพงซึ่งก็เหมือนอิชิซากิหรือริวเอ็นนะครับก็จะไล่ให้โฮเซนออกไปแต่โฮเซนนะครับก็บอกว่าเขาไม่สนใจตัวเขาก็เลยคุยกับโทคิโตะอยู่ส่วนพวกนายก็แค่คนนอกถอยไปให้หมดซึ่งริวเอ็นก็สงสัยนะครับว่าจะมีคนอยู่เบื้องหลังโฮเซนแต่ตัวโทคิโตะก็บอกว่าตัวโฮเซนไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ตัวเขาแค่บอกโฮเซนว่าถูกอิชิซากิเรียกมาที่นี่ซึ่งริวเอ็นก็สงสัยนะว่าอิชิซากิบอกอะไรบ้างตัวอิชิซากิก็บอกนะครับบอกว่าตัวเขาก็บอกธรรมดาธรรมดาตัวเขาแค่บอกให้โทคิโตะรีบมาที่บริเวณนี้เท่านั้น ซึ่งนี่ก็ถือเป็นความประมาทของอิชิซากินะครับที่ตัวเขาบอกสถานที่ที่ต้องไปซึ่งริวเอ็นก็ได้ยิ้มนะครับทำให้ตัวอิชิซากิรู้นะครับว่าตัวเขากำลังทำพลาดซึ่งตรงนี้ผมแปลแล้วมันแปลกๆนะครับไม่แน่ใจว่าอิชิซากิผิดตรงไหนนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าโทรไปชวนโทคิโตะนะครับแทนที่จะพาโทคิโตะมาเลยหรือว่าดันบอกสถานที่ที่ไปด้วยนะครับระหว่างคุยผมไม่แน่ใจนะว่าอิชิซากิผิดตรงไหนใครที่รู้ก็บอกด้วยนะครับ แต่ตัวอิชิซากิก็ได้ขอโทษริวเอ็นนะครับและพยายามแก้ตัวโดยการคว้าแขนของโฮเซนแล้วบอกว่าพวกเราไปที่นั่นกันดีกว่าโฮเซน แต่ตัวโฮเซนก็สลัดแขนออกนะครับและบอกว่าถ้าตัวอิชิซากิแตะต้องตัวเขาอีกครั้งเขาจะฆ่าอิชิซากิแน่ ซึ่งพออิชิซากิโดนขู่นะครับตัวเขาก็ตกใจเพราะมันแตกต่างกับความกดดันนะครับของริวเอ็นมาก ตัวโฮเซนนะครับก็ได้เดินเข้ามาหาริวเอ็นแต่ริวเอ็นก็บอกให้อัลเบิร์ตนะครับจัดการได้เลยซึ่งจู่ๆอัลเบิร์ตก็โผล่มาขวางทางโฮเซนไว้นะครับซึ่งตัวโฮเซนก็บอกว่าตัวเขานะครับอยากสู้กับอัลเบิร์ตมานานแล้วมันคงจะสนุกกว่าการเล่นปิงปองซะอีก ซึ่งตอนนี้สถานการณ์มันวุ่นวายมากนะครับริวเอ็นก็ได้หันไปมองโทคิโตะแล้วตัวเขาก็ได้บอกว่าความน่ารำคาญได้หายไปแล้วพวกเรามาสู้ต่อกันเถอะ แต่ก็ได้มีคนพูดแทรกนะครับขอโทษนะครับรุ่นพี่ริวเอ็นรุ่นพี่ช่วยปล่อยมือก่อนได้ไหมและคนที่พูดนะเพื่อจะหยุดริวเอ็นก็คืออุโตมิยะริคุนะครับจากปี1ห้อง C ซึ่งเหมือนตัวริคุนะครับจะคุยกับโฮเซนนิดหน่อยแต่เขานะครับก็เดินเข้าไปหาโทคิโตะแล้วริวเอ็น ซึ่งตัวอิชิซากิก็พยายามจะห้ามนะครับแต่ก็โดนโฮเซนหยุดไว้ในเมื่อตอนนี้นะครับไม่มีใครสามารถหยุดริคุได้ตัวเขานะครับก็เดินไปอย่างไม่เกรงกลัว และจับแขนของริวเอ็นนะพร้อมบอกว่ารุ่นพี่โทคิโตะเป็นสมาชิกในกลุ่มของฉันถ้ารุ่นพี่โทคิโตะได้รับบาดเจ็บขึ้นมามันอาจจะส่งผลในวันพรุ่งนี้ได้แม้เรื่องนี้จะเป็นปัญหาในชั้นเรียนก็ตามแต่ตัวเขาไม่สามารถมองข้ามไปได้ ซึ่งเหมือนริวเอ็นจะพูดอะไรบางอย่างนะครับแบบว่ากวนประสาทนะครับ แล้วก็ได้บอกให้ริคุนะครับลองมาอยู่ตัวเขาดู ซึ่งริคุก็รับคำท้านะครับ แล้วก็บอกว่าถ้ารุ่นพี่ริวเอ็นไม่กลัวขายขี้หน้าต่อหน้าเพื่อนๆ ตัวเขาก็พร้อม ซึ่งเหมือนโฮเซนก็จะร่วมด้วยนะครับ แต่ริคุบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีโฮเซนนะครับ แล้วโฮเซนก็จะขอเจอกับอัลเบิร์ต ตอนนี้ริวเอ็นนะครับก็ได้ปล่อยโทคิโตะไป และเป็นโฟกัสที่เด็กปีหนึ่งแทนนะครับ ระหว่างที่ตัวอัลเบิร์ตนะครับกับโฮเซนเพิ่งเริ่มสู้กัน ก็ได้มีเสียงดังนะมาจากรุ่นพี่ปี3ที่ข้างนอก ซึ่งพวกเขาก็บอกนะว่าพวกเขาแค่กำลังคุยกันเฉยๆ ตัวริคุนะครับก็รีบไปหารุ่นพี่ปี3ส่วนโฮเซนและริวเอ็นก็ได้มองหน้ากันนะครับ ตัวของริวเอ็นได้บอกอัลเบิร์ตอิชิรากินะครับให้ออกจากที่นี่ ทั้ง3คนนั้นนะครับเดินผ่านนักเรียนปี1 2คน แล้วโทคิโตะนะครับแบบหน้าตาเฉยเล่าจากที่เกิดเหตุไป ระหว่างทางเดินตัวอัลเบิร์ตก็ได้บอกนะครับว่าพลังหมัดของโฮเซนมันสุดยอดมาก นั่นอาจจะเทียบเท่าหรือมากกว่าคิโยได้เลย ซึ่งพอริวเอ็นฟังนะครับก็ได้หัวเราะนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าเป็นแค่เรื่องพลังธรรมดาธรรมดาเขาก็อาจจะพอสู้ได้ แต่ถ้าพลังโดยรวมมันก็เทียบกันไม่ติดเลย ที่มาของพลังคิโยมันไม่ได้เรียบง่ายขนาดนั้น ตัวอัลเบิร์ตนะครับก็ได้ดูมือของตัวเอง ซึ่ง flashback เรื่องบนดาดฟ้านะครับที่ตัวเขาสู้กับคิโยก็โผล่มา ตัวอัลเบิร์ตนะครับจะจดจำไปตลอด เพราะว่าตัวคิโยนะครับเป็นคู่ต่อสู้ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเรื่องน้ำหนัก ตัวคิโยนะครับสู้กับอัลเบิร์ตโดยที่น้ำหนักและไซส์ตัวน้ำห่างกันมาก ซึ่งอิชิซากิก็ได้บอกนะครับว่าตัวโทคิโตะดูเหมือนว่าเขาจะชอบอริสุมากเลยนะ เราจะไม่ทำอะไรจริงๆหรอ เช่นการทรยศของฮาชิโมโตะ ซึ่งริวเอ็นนะครับก็ได้บอกว่าโทคิโตะไม่ได้โง่ขนาดนั้น เราควรหยุดเรื่องนั้นได้แล้ว พวกเราจัดการเขามามากพอแล้ว เราควรจะโฟกัสไปที่คลาส A ซึ่งคนที่มีปัญหาที่สุดในตอนนี้ไม่ใช่อาริสุแต่กลายเป็นคิโตะ เพราะว่าเขานั้นสามารถข้ามได้ตลอดเวลา และอะไรๆก็สามารถจะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับก็จบไปนะครับสำหรับบทที่ 5.3 นะครับไอ้บท 5 เนี่ยจบ 5.4 นะคือมันจะบทย่อยนิดนึงนะครับผมพยายามใส่รายละเอียดให้ทุกคนนะครับ คือผมไม่ได้ใส่รายละเอียด 100% นะครับ แต่ว่า อย่างน้อยก็ใส่ไปประมาณ 70-80 เลยนะครับ ข้ามแค่แบบหนึ่งหน้าอย่างเงี้ย มีทั้งหมดสมมตินับก่อนนะนี่ สมมติมีประมาณ 20 บรรทัดนะครับ ผมจะข้ามไปแค่ประมาณ 3-4 บรรทัดเท่านั้นนะครับ เป็นการรวบให้มันสั้นลงนะครับ แต่ก็ยังคงเนื้อหาไว้อยู่นะครับ แล้วก็ บทนี้นะครับ คือผมเป็นร้อนในนะครับ เป็นร้อนในไม่พอแล้วเป็นภูมิแพ้อีกนะครับ อันนี้ก็กาจารวันอื่นนะครับ แต่กลัวตัดไม่ทันก็เลยมาอ่านวันที่ป่วยอีกแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าคลิปนี้คุณภาพเสียงแย่ก็ขออภัยจริงด้วยนะครับ ลืมบอกนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปนะครับ บทนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าผมแปลถูกไหมนะ เพราะบทนี้มันเยอะมากนะครับ มันคือแบบหลายตัวละครมากอะ4ตัวละครนะครับ มีใครบ้างวะ โทคิโตะ ริวเอ็น เอ้ย ไม่ใช่4ดิ 5ดิ มีโทคิโตะ ริวเอ็น อัลเบิร์ต แล้วก็ใครวะ อิชิซากิ เออว่ะ 6นี่ว่ะ โทคิโตะ ริวเอ็น อัลเบิร์ต อิชิซากิ โฮเซน แล้วก็ริคุนะครับ คือบทพูดมันสับสนมากเลยนะครับ แบบปกติผมจะดูจากลักษณะคำพูดอะไรแบบนี้นะครับ แบบมันพอจะเดาได้เขาโครงพอเดาได้นะครับแบบถ้าเป็นแบบเพศหญิงกับเพศชายอะไรเงี้ยคำพูดมันก็จะแบบแตกต่างกันนะครับแต่อันนี้มันเป็นชายล้วนหมดเลยนะครับ แล้วก็แบบพอมีอันนี้ให้เล็กๆน้อยๆนะครับคำว่ารุ่นพี่นะครับอะไรพวกนี้ทำให้รู้นะครับว่าเป็นแบบคำจากเด็กปีหนึ่งพูดแต่ริคุเนี่ยนะครับ คือแบบมันแยกเป็นสองฝั่งใช่ไหมครับฝั่งของริคุแล้วก็ริคุโฮเซนแล้วก็เป็นพวก โทคิโตะ ริคุโฮเซนแล้วก็โทคิโตะและอีกฝั่งจะเป็นริวเอ็นอัลเบิร์ตอิชิซากินะครับอยู่ดีๆก็คุยกับโทคิโตะดีนะครับแต่อยู่ดีๆก็ไปคุยกับอันนั้นนะอะไรวะคุยกับโฮเซนแบบเหมือนพูดกับริวเอ็นนะครับ คือผมไม่รู้ว่าริคุกับโฮเซนนี่มันสนิทกันหรือเปล่านะ อันนี้ผมจำไม่ได้นะมันนานมากนะถ้าเป็นในนิยายนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมอ่านเรื่องริคุนะครับ ตอนแรกคือผมไม่รู้บทพูดอะว่ามันเข้าข้างมันใช่ฝั่งริวเอ็นเอ้ยมันใช่ฝั่งโฮเซนจริงไหมเนี่ยจากคำพูดแต่ละคำนะครับ ผมเลยงงว่าสรุปริวเอ็นแม่งพูดหรือว่าริคุแม่งพูดวะเพราะแบบแต่ละคำก็แบบ ไม่เหมือนไม่ได้เข้าข้างโฮเซนเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายทุกคนเราคลิปหน้าเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามนะครับ โอ้ย บ๊ายบายครับ